ขอเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ขอเสียง FC เนี่ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนำขบวนโดยบอสโจยงบดินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ซุ่มเย็นหลายพี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี ฤกษ์งามยามดี เป็นมื้ออยู่เย็นเป็นสุข
และตอนนี้ครับขบวนบายศรีสู่ขวัญของเราเดินทางมาถึงหน้าเวทีแล้วเสียงปรบมือสุดๆให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นำขบวนโดยบอสโจยงบดินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตามด้วยขบวนศิลปินของเรานะครับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มื้อนี้ครับแม้ว่าฝนสิตกลงมานะครับบ่ได้เป็นอุปสรรคต่อเฮาศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเฮายังสามารถดำเนินกิจกรรมไปได้นะครับนี่คือริ้วแถวริ้วขบวนของขบวนพานบายศรีสู่ขวัญนะครับพร้อมกับนางรำนะครับพากันรำสวยงามนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่เฮาสิได้ร่วมสนุกกันนะครับร่วมผลักดันของ FC และก็ศิลปินของเฮานะครับ และที่เห็นอยู่ตอนนี้คือขบวนพานบายศรีครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนของพานบายศรีนะครับเดินทางมาถึงบริเวณทางด้านของเวทีของเราแล้วนะครับ อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับเฮาสิได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณสำหรับนะครับ แรงสนับสนุนจากทุกๆท่าน
ตอนนี้ครับทั้งหน้าเวทีของเรานะครับคือศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มาพบปะพี่พบปะน้องนะครับ สำหรับวันนี้ครับงานมิตติ้งครั้งที่หนึ่งนะครับ กินข้าวฟังลำสาวน้อยกับหลินสาวน้อยนะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบอสโจเยาวลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสวดครับพี่น้อง และช่วงต่อไปก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญครับนำโดยพ่อพราหมณ์นะครับพ่อย่อเพชรบ้านแพงเรียนเชิญครับ
โลอ่ะตั้งใจแล้วล่ะเด้อบายศรีสู่ขวัญ ต่อไปนี้ตั้งอกตั้งใจเอาประนมมือขึ้นสู่ผู้สู่คนเด้อ <coughs> อันไหนก่อน ว่าไหนก็ล่ะ โอ้ โอเคเนาะ ทีมงานสุขุสุคน พ่อแม่ FC แล้วท่านเด้อ เป็นการเอิ้นขวัญเอาโชคเอาชัยเอาโชคเอาลาภก่อนจะเปิดฤดูกาล นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะค วะโต สัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริคิขะระตะเฏ อันเต วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา ชะยันตุ เทวา ชะระถะระวิสะเม ยะขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกา โล อายัม ภะทันตา ธัมมัสสะวะนะ กา โล อายัม ภะทันตา ธัมมัสสะวะนะ กา โล อายัม ภะทันตา ขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในหมู่บ้าน ในแหวกไร่นาสวน ในป่าอันรกชัฏ ในห้วยหนองคลองบึง ตลอดทั้งภูมิเทวดา เทวดาที่รักษาอยู่ในที่ราบเรียบก็ดี ในที่ไม่ราบเรียบก็ดี ที่ตรัสฟังคำพระสักกะมุนีผู้ประเสริฐ ตลอดทั้ง อคนธรรพ์และพญายักษ์ทั้งหลาย บุญบารมีของปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมา ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ทั้งเจ็ดชั้นมีชั้นจตุชั้นประนิมมิตวัสวัสดี ชั้นดาวดึงส์เป็นต้นขอจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยเถิด สาธุ สี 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 พระพรบวรแว่นวิเศษ อดิเรกเตโช มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันดิถีวิมุตตโชค วันไร้ทุกข์โศกและโรคา อันว่าโตกใบนี้เป็นโตกไม้จันทน์ อันว่าขันใบนี้เป็นขันแม่แก้ว เพิ่นได้ตกแต่งแล้วจึงได้ยกยอมา เทวดาอยู่ชั้นหมื่นเพิ่นได้ตกแต่งไว้อยู่เหนือเกศเกศา แล้วจึงยกลงมาให้แก่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและผู้บริหารทีมงานตลอดทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC และสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้บริหารสาวน้อยและสาวน้อยลำเพลินโชว์ พ่อแม่ FC อ้ายน้องสู่ผู้สู่คน ขอให้อยู่ดีมีสุข ทำมาค้าขายไปเหนือล่องใต้ ขอให้ประสบโชคลาภ ดวงชะตาเปิด วิถีเปิดร่ำรวยมั่งมีสีสุข ในมื้อนี้วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ว่ามาเยอะกว่านะ เออ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นนาทีทองอยู่เมืองนา นางสนมหนุ่มน้อยสมสอนให้เต้าคืน ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นนะ ชลธารอโนบา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำอยู่ไกลไกล ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมนานี่ลอยล่อง ขวัญเจ้าไปแห่งห้องสมุทรกว้างสวงนาที ขวัญเจ้าไปอยู่ลี้อยู่ตามเลือกหินผา ขวัญเจ้าไปชมเล่นมัจฉาอยู่ลอยล่อง มาเยอะ มาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้ อ ขอให้ขวัญเจ้าให้มาอยู่ในกาย ขอให้ขวัญเจ้าให้มาอยู่ในคิง ขอให้ลงมาสู่เคหาที่ว่าว่าปฏิมายอดมวยแก้วใจเจ้าสดชื่นแล้วใจนั้น ให้หุ่งเรืองว่ามาเยอะกว่านั้น
มาเด้อ
สาธุ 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 อ่ะ ผูกคอต่อแขนเด้อล่ะ บัดนี้เด้อ แล้วล่ะผูกแขนให้กันเด้อลูกเด้อ
ครับ อันนี้เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ สู้ๆ นะครับ พิธีของเรานะครับพี่น้องครับ และช่วงต่อไปนะครับ จะให้ศิลปินของเรานะครับ ได้ลงไปพบปะ FC นะครับ แล้วก็เป็นการผูกคอต่อแขนนะครับ สำหรับช่วงต่อไปนี้ ผมจะขอนำพาทุกท่านได้รับชมโชว์สุดพิเศษ จากกิจกรรมแฟนมิทติ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ กับโชว์ชุดพิเศษครับ ในโชว์ฟ้อน